ไบบอสจะดังแล้วไบบอส
โอเคครับ
แต่พี่แนนมีไหมยังไม่มี
พี่แนนเราไม่มีพี่แนนไม่ยอมถ่าย
แนนไม่ถ่าย
นี่ น้องแน
น้องแนน
น
อะไรอ่ะพี่แนน
ถ่ายเท้าอย่างเดียว
เออ
จริงเหรอ ดูจากหน้าพี่เต้แล้ว ดูจากหน้าพี่เต้ถ่ายเท้าอ่ะ
ถ่ายรูปคนศิลปินที่มา สะสม
เออ
จะสม
หนังหน้ามันไม่ได้ไง
โอ้พี่แนน
หนังหน้า เออ ตอนนี้เริ่มจำไม่ได้ นี่รองเท้าใครวะ รองเท้าใครวะถ่ายที่ไหนวะ
โบไปถ่ายป่ะโบ เอาเลย
เอาเลยเข้าเลย
อย่าไปถามมัน
ก่อนได้ไหม
เอาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
เหมือนน้ำล้างโอวัลตินอ่ะ
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
แม่พี่แนนก็
ปกติไม่เห็นจะออกมาช่วยอะไรอย่างนี้
ปกติอยู่ในรูปกตินะแต่ออฟฟิศ